ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดาต้า คนสวย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า School Girl Simulator อีกแล้วนะคะ เย้ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็ได้ใช้ชีวิต EP 3 กันนะคะ มา ตื่นแต่เช้ากันเลย ซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมาอาบน้ำกันเลยจ้ะ อย่าเพิ่งอาบน้ำสิ ฉี่ก่อน แล้วก็ถอดชุดเลย โอเคค่ะทุกคน เราก็ได้ถอดชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำกันเลยค่ะโอเค เราจะอาบน้ำกันเลยค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้ว ไม่ต้องรีบ เวลาเยอะ เนาะ วันนี้ เราก็จะมาแต่งชุดกัน โอเคค่ะทุกคน เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราก็จะมาสะพายกระเป๋ากันนะคะ อาหารกลางวันนะคะ ตกลงร้านแฮมเบอร์เกอร์เนาะ โอเค ตามนี้เนาะ นี่เราเปลี่ยนทรงผมใหม่แล้ว โอเค ซึ่งเราจะพอรู้ว่า วันนี้เป็นวันปิดเทอมด้วย แต่เราทำใช้ชีวิต1วันแบบไปโรงเรียนด้วย โอ้โห เนาะ นี่ โอเคจ้า เดี๋ยวเนาะ วันนี้เราจะมาต่อคลิปเก่านะ เปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วด้วย อันนี้การทวนอีกทีหนึ่งนะ โอเค วิ่งเลย ใครเคยวิ่งไปโรงเรียนบ้าง ใครๆก็วิ่งไปโรงเรียนกันทั้งนั้นแหละ บางคนก็วิ่ง บางคนก็เดิน นี่ วิ่งเลย ระวังหกล้มนะ เกมนี้ไม่สามารถหกล้มหรอก แต่เกมอื่นหกล้มแน่ นี่เราเข้าห้องแล้ว เข้าห้องหนึ่งเนาะ โอเค จำได้แล้ว ไหนใครจำได้แล้วว่า เราอยู่ห้องหนึ่ง โอเค ไปต่อ เก็บกระเป๋าไวมากเลยแม่ ใกล้ถึงเรียนยัง ใกล้เรียนยัง อุ๊ย จะใกล้เรียนแล้ว เราต้องรีบไปห้องเรียน ก่อนที่จะโดนครูว่า โอเค คุณครูประจำชั้นสอนเนาะทุกคน โอเค เราก็จะทำการ นางเป็นคนแรกเลย หู เราเป็นคนแรกของห้องเลยเหรอ โห ขนาดทุกคนยังมาไม่ทันเลย เพราะเราเป็น super girl เพราะว่าเราวิ่งไวอยู่แล้ว หวัดดี หวัดดีจ้า เธอชื่อแองกี้เบิร์ดใช่ไหม ใช่ครับผม มีอะไรหรอครับ อ๋อ เปล่าไม่มีอะไรค่ะ นี่เธอ หวัดดี หวัดดีจ้า อุ๊ย เข้าห้องเรียนแล้ว ไปดีกว่าพวกเรา พวกเธอ คุณครูยังไม่มากันอีกเหรอ ใช่ แล้วก็ว่าอย่างนั้นแหละ นี่มันเป็นคาบเช้านะเนี่ย เธอไปต่อผมร้านไหนเหรอ อ๋อ เรามีวิกอยู่แล้วอะ <laughs> ตอบตรงๆเลยทุกคน สวัสดีค่ะนักเรียน นี่ เด็กหญิงนาโอมิ ทำไมมาสายคะ เด็กหญิงนาโอมิ มาสายอีกแล้วนะ และข้างๆเธอน่ะ ก็ดาต้าไงคะ ไม่ใช่ ข้างๆซ้ายเธอน่ะ อ๋อ น้ำตาลทรายยังไม่มาค่ะ แล้วคนข้างหลังเธอล่ะ หัวเขียวค่ะ ไม่ใช่ นี่ก็อีกแล้ว ฉันบอกว่าคนข้างหลังเธอ ที่นั่งที่อะไรล่ะ ยามาคาวะค่ะ ยามาคาวะ โอเค มาสายอีกแล้วนะ ยามาคาวะ เอ้ยเธอ คุณครูคะหนูปวดฉี่ค่ะ ไปห้องน้ำเดี๋ยวนี้เลย เราก็เลยฉี่ในเกม เนาะ แล้วก็ฉี่ในเกม เดี๋ยวเราฉี่ก่อนนะทุกคน โล่ง วิ เราต้องรีบไป วิมันจะหมดชั่วโมงแล้ว เร็ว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 ไม่น่าเข้าห้องน้ำนานเลย อ้าว หมดชั่วโมงแล้วเหรอ โห เข้าห้องน้ำเพลินไปอ่ะ เล่นน้ำอีกแล้วเรา ไม่เป็นไร นี่เลย อันนี้ออกจากห้องแล้วนะทุกคน นี่ คนนี้ก็คุยกับ หัวชมพูว่า เฮ้ย คุณครูพยาบาลคะ ไม่ทราบว่าคนไข้มีกี่คนคะ ไม่รู้ค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะครูขออนุญาตเก๊กนะพูดผิด อุ้ย ลิ้นพันกัน เฮ้ยเธอ สองคนทำไมมาสายขนาดนี้ นี่จะ เข้า ไม่ใช่สิ นี่มันจะเข้าใกล้เข้าเรียนแล้วนะพวกเธอมาสายมาช้าจังเลย มัวแต่คุยอยู่นั่นแหละ เร็วๆเข้า ก่อนที่เขาจะเข้าเรียน จ้า และสองคนนี้ก็เดินมาไปอย่างมีความสุข แต่ก็อาจจะทุกข์นิดๆหน่อยๆหวัดดี หวัดดีจ้า เธอมาเช้าจังเลย เราเป็นคนแรกของห้องเราด้วยนะ จริงเหรอ ไม่เชื่อ เพื่อนหลงไม่เชื่ออีกแล้ว นี่ทุกคน เราจะบอกอะไรให้ ว่า อะไร ก็พูดมาสิ พวกแก๊งนั้นน่ะ สามคนนั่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 นแก๊ง bad boy bad girl อ่ะ เขาสามารถร้องเพลงส่งอย่าง bad ได้ไหม ไม่รู้ เขาถือไม้เบสบอลตลอด แล้วก็ใส่แมสเพื่อป้องกันอนามัยเหรอ ใส่แมสเพื่ออะไรอะ โควิดหมดแล้วมั้ง ช่วงนี้อะ เดาเอา ช่วงนี้โควิดหมดแล้วมั้ง พี่คะ รู้ได้ไงคะ ว่า โควิดหมดแล้ว เดาเอา <laughs> อันนี้แต่งเอง หวัดดี แก๊งชุดว่ายน้ำ อยากว่ายน้ำกับฉันไหม อ๋อ ไม่จ้ะ <laughs> พักกลางวัน เฮ้ย หิวข้าวแล้ว นี่ ทำตามจากคอมเมนต์นี้เลย มีคนคอมเมนต์ไปแล้วหนึ่ง นี่บอกว่า ไปร้านเบอร์เกอร์เมด โอเค ตกลงแฮมเบอร์เกอร์เมดเนาะ โอเค ไปจ้า ฮู้ฮู้ฮู้ ฉันจะไปร้านแฮมเบอร์เกอร์เบดแล้วนะทุกคน ดูดีๆนะ นั่นคือร้านแฮมเบอร์เกอร์เมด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 สีประจำร้านคือสีเขียวกับสีแดง นี่ เพราะ maid ใส่ชุดสีเขียวไง เออพี่ศาลเจ้ามาได้ยังไงเนี่ย โห คุยกัน ว่าไงคะ เอาแฮมเบอร์เกอร์เหรอคะ ทำไมไม่นั่งล่ะคะ โอ้ย คุณคะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ คุณเป็นแม่ชีนะคะเว้ย ปวดชีพามสิ เออใช่ แม่ชีน่ารักมากเลยอะแต่งตัวดีมาก สวัสดีค่ะพนักงานพี่ศาลเจ้า ทำไมพี่สวยขนาดนี้ล่ะคะ นี่คือช่องตัวเราอุ้ยนี่คือตัวน่ารักน่ารักมากเลยอะ นี่แล้วก็ทำการกินไปด้วยเดินไปด้วย ไม่เป็นไรจ้ะ นี่ทุกคน และนี่คือร้านคาเฟ่ ถามจริง ยังไม่มีใครตอบเราเลยเหรอ ช่างมันก่อน รู้ไหม สเปรย์อันนี้อะ ไว้ทำอาหารญี่ปุ่น เป็นอาหารจากซูชิ นี่ ดูสิ หูสเปรย์ และถ้าฉีดไปแล้วก็คือไฟไหม้เลย ไฟไหม้ทั่วโรงเรียนเลย เราว่าไม่ใช้ดีกว่า เพราะว่าเราทำคลิปเกี่ยวกับใช้ชีวิต1วันเนาะ โอเค หู ถามจริง ลูกค้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ดู ทั้งนักเรียน ทั้งคุณครูเยอะมาก เยอะมากๆ หู ร้านนี้คงขายดีละสิ คนเยอะเกิน โอ้โห กินพร้อมกันเลย แต่ก็ยังไม่พร้อมกัน มันเสียงกิน นึกถึงอยากกินเลเลย <laughs> ใช่ปะ หวัดดีจ้า ก็คือแปลว่าอร่อยใช่ไหม ก็ชีซุมสมาเอาเบเบลิ้นพันกันอีกแล้ว เธอ หัวเขียว เดี๋ยวนี้ไม่มีหนังสืออีกแล้วหรอ คลิปที่แล้วเธอยังไม่มีนะ วันหลังเธอต้องเอามาด้วย จ้ะ ไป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 อุ้ย อันนี้เกินไปแล้ว ชุดนักเรียนหูโคตรสวยเลยอะ นี่ ทุกคนก็ใส่สีฟ้าเราใส่สีชมพู เพราะว่าเราชอบสีชมพูมากเลยนะ จริงๆแล้วผมของมาร์ทเราก็จะเป็นสีฟ้า และตาก็จะเป็นสีม่วง อันนี้เป็นหูฟังแมวนะ เพราะเราชอบหูฟังแมวสีเขียวๆเนี่ย มันไม่มีสีชมพูอะเราก็เลยเอาสีเขียวแทน เพราะว่ารู้ไหม หูฟังเนี่ย เราจะหาหูไม่ใช่สีอะไรก่อน แล้วก็หาหูแมว หูแมวเป็นสีเขียว และว่าวิ หูฟังมันเข้าสีกับ หูแมวเลย รวมกันเป็นหูฟังแมวเลย เราเป็นคนคัดเกมเก่งนะทุกคน ก็อาจจะหลงตัวเองนิดๆหน่อยๆ มา โห นี่คือตอนกลางวันนะเนี่ย เลิกเรียนกันแล้วจ้ะ ตึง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  เข้าเรียนแล้ว อุ้ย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 หัวเขียว ขวางทางอะไรตรงนี้ คนจะเดิน ขอโทษค่ะ อย่าวิ่งดีกว่า โดนตัวเขา โหเลิกเร็วเรียนไวจังเนี่ย เล่นเลิกเรียน นี่นี่นี่ วางกระเป๋า เอ้ย เก็บกระเป๋าก่อน นี่ กระเป๋าใบสีแดงโคตรเล็กจังเลย <laughs> รู้ไหม มันมีอะไรที่จะหายากในเกมนี้ที่สุดก็คือ เดี๋ยวเราเอาไปให้ดูนะ นี่ นี่เลย สิ่งที่หายากในเกมนี้ที่สุดก็คือ นี่เลย มันให้ทายว่าอยู่ในศาลเจ้า นั่นนั่นนั่น หายากที่สุดเลย หายากที่สุดในประเทศไทยก็คืออะไรเนี่ย ไม่ใช่ศาลเจ้า แวะผิดชีวิตเปลี่ยนเลย ไม่ตายเถอะ หยอกหยอก นี่ไงล่ะ หายากที่สุด นี่คือลูกอะไรไม่รู้อ่ะ ใครรู้บอกมาด้วย ลูกนี้คือลูกอะไร เนี่ย ที่เราถือ กลมๆ น้ำตาลน้ำตาลอ่ะ นี่คือลูกอะไรคะทุกคน ใครรู้บอกมา เราจะกินว่ารสชาติมันเป็นยังไง หาซื้อยากนะเนี่ย ลูกตัวนี้ ลูกนี้อ่ะ บ้านใครมีรูปแบบนี้บ้าง บอกมาหน่อย โอเค หลังเลิกเรียนแล้ว คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะทำคลิปเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะทุกคน เราไม่ใช้ชีวิตและ โอเค ก็คือนอนเลย นอนไปและ กู๊ดไนท์ นอนทั้งชุดนักเรียนนี่แหละ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย